ผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นะครับ ตอนที่ผมเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อ่ะ ผมไม่รู้หรอกว่าผมหลบได้ไหม ผมรู้อย่างเดียวว่า ผมจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ให้ได้มากขึ้น เช่น ท่าหลอก โยกหลอก เลี้ยงด้วยความเร็ว เปลี่ยนทิศทาง พาบอลหาที่ว่าง มองรอบๆตัว ฝึกความคล่องตัว ฝึกความเร็ว ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้ผมเลี้ยงหลบได้ ถามว่าผมทำทั้งหมดเนี้ย แล้วมันเลี้ยงไม่ผ่านมีไหม มี มีแน่นอนนะครับ แต่ผมรู้ว่าจะต้องทำยังไง จะต้องแก้ไขเรื่องอะไร เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้ผมเลี้ยงหลบได้ เช่นทำเร็วขึ้น ท่าหลอก ท่าใหม่ๆ เออ หรือว่าแบบฝึกความคล่องตัวให้มันเร็วขึ้น อย่างเงี้ย หรือว่า เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ ในอีกพื้นที่หนึ่ง ในอีกจังหวะหนึ่ง อย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่ต้องเลี้ยงหลบแบบท่าหลอก เอาแค่แตะลอดขาก็หลบได้เหมือนกัน เห็นอะไรไหมครับ เราก็จะพบว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เนี่ย มันมีวิธีนะครับ มันมีหลักของมันอยู่ หลายคนก็คิดว่าแบบต้องท่าหลอกความเร็วอย่างเดียวนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่าง แต่เอาแค่นี้ที่ผมพูดมา ทำให้เร็ว ทำให้แรง ทำให้แม่นยำ ทำให้ทำซ้ำได้ เราคงไม่อยากจะแบบฝึกเลี้ยงหลบมานะครับ แล้วพอใช้สนามจริงแล้วก็บอกตัวเองว่าฟลุกนะครับ พอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ พอเจอแบบคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้นแล้วก็ไม่มั่นใจอีก ไม่กล้าเลี้ยงหลบอีก เราต้องถามตัวเองเลยนะครับว่า ถ้าอยู่ดีคู่ต่อสู้ที่แบบเป็นนักบอลอาชีพมาอยู่ตรงหน้าเราอะ เรามั่นใจไหมล่ะว่าจะผ่านเขาได้อะถ้าเราตอบเออผมก็คิดดูก่อนเออผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ น่าจะผ่านนะพี่อะไรเงี้ย นั่นแหละครับ แปลว่าไม่ผ่าน เพราะอะไรรู้ป่ะ ขนาดความคิดเรายังแบบเราเรายังคิดว่าไม่ผ่านอะ แล้วเวลาทำจริงเป็นไง โอกาสเลี้ยงผ่านมันก็น้อยลง ไม่ใช่เลี้ยงผ่านไม่ได้นะครับ โอกาสเลี้ยงผ่านมันก็น้อยลง ผมอยากให้ทุกคนฝึกเลี้ยงหลบจนแบบจนมั่นใจว่า เอ้ย ต่อให้นักบอลอาชีพมาอยู่ตรงหน้า แล้วก็แบบมั่นใจว่าเลี้ยงผ่านได้แน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ ขอให้เรามีความคิดอย่างนี้นะครับ เรื่องจริงผมไม่รู้ว่า เวลาเราเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งขนาดนั้น เราจะเลี้ยงหลบได้ไหม ผมไม่รู้ ผมรู้แค่ว่าความคิดของเราอะ เรากล้าไหม กล้าที่จะเลี้ยงหลบไหม ความคิดของเราต้องผ่านคู่ต่อสู้ก่อน เราต้องมีความคิดที่แบบ ที่เชื่อว่าเราสามารถเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ส่วนจะทำยังไงนะครับ ตามที่ผมพูดไป ทั้งหมดเลย ถ้าหลอกเป็นไง เขาแบบ เขาเขาจับทางได้หรือเปล่าแบบเราหลอกแต่สับขาหลอกเขาก็รู้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงมานะไอ้คนนี้จะสับขาหลอกเออ คู่ต่อสู้ก็แบบมีประสบการณ์นิ่งใช่ไหมเขาก็เข้าบอลเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอ่ะผมสับขาหลอกทำไมเขายังแย่งได้ เป็นไงครับเขารู้นะครับ คู่ต่อสู้เขารู้ว่าเราจะทำดังนั้นเนี่ย ภายใต้การสับขาหลอกไม่ใช่สับขาหลอกไม่ดีนะครับ สับขาหลอกก็ดีอยู่แล้วแต่เราลองทำให้เร็วขึ้นสิ ไอเดียสับขาหลอกอย่างเดียวอ่ะไหนลองโยกหลอกเพิ่มขึ้น เราลองฝึกความคล่องตัวเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเอามาใช้ในการสับขาหลอกให้เร็วขึ้นซิอย่างเงี้ย เท่านี้นะครับเราก็เพิ่มโอกาสในการเลี้ยงหลบได้แล้ว ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับลองไปปรับใช้ดู ใครมีคำแนะนำใครมีความสงสัยสามารถถามได้ด้านล่างนะครับ